สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง Pigeon Mix นะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองพัน Rancor หรือ Rancor Battalion นะครับโดยกองพัน Rancor เป็นหนึ่งในกองทัพทหารโคลนของกองทัพใหญ่ของสาธารณรัฐโดยกองพันนี้นะครับจะมีโคลนคอมมานโด Recon หรือเหล่า ARC Trooper นะครับรวมทั้งหมดสี่นายโดยคนแรกนะครับจะชื่อผู้การบริสคนต่อมาผู้การโค้ดผู้การแฮมเมอร์และผู้การฮาวอกนะครับผมโดยทั้งสี่นายนะครับจะมีรูปแบบชุดเกราะและอุปกรณ์เครื่องแบบของ ARC Trooper ที่เหมือนกันนะครับแต่ที่ทำให้สี่นายนี้แตกต่างกันนั่นก็คือสียูนิฟอร์มนะครับที่จะคอยช่วยให้เราแยกผู้การทั้งสี่คนนี้ออกนะครับว่าใครเป็นใครงั้นก็มาที่คนแรกนะครับกับ ARC Trooper Bliss นะครับหรือ ซี ซี สี่ห้าแปดเก้า นะครับโดย Bliss นั้นมียศทางการทหารเป็นผู้บัญชาการและรบในช่วงของสงครามโคลนก่อนที่จะถูกเรียกตัวกลับมาที่คามิโนเพื่อมาประเมินขั้นตอนสุดท้ายของการฝึกอบรมของนักเรียนนายร้อยเพื่อคัดเลือกคนที่มีศักยภาพในการมาเป็น ARC Trooper โดยยูนิฟอร์มของ Bliss นะครับจะสวมใส่ชุดเกราะ ARC Trooper แต่ที่โดดเด่นนั้นคือมีสีเหลืองตามจุดบนเกราะต่อมาก็จะเป็นโค้ดนะครับหรือ ซี ซี สองหนึ่งแปดเจ็ด นะครับซึ่งโค้ดนะครับทำหน้าที่เป็น commander ของกองพัน Rancor โดยสียูนิฟอร์มของชุดเกราะของโค้ดนะครับจะเป็นสีขาวและสีเทาและมีสีแดงแทรกบางจุด ต่อมาก็จะเป็นฮาวอกนะครับโดยฮาวอกนั้นก็เป็นผู้บัญชาการเหมือนกับสองคนที่ผมได้กล่าวมานะครับในส่วนของยูนิฟอร์มของฮาวอกนะครับก็จะออกโทนสีน้ำเงินนะครับเอาจริงนะครับสีชุดเกราะของฮาวอกเนี่ยน่าเหมาะให้ไปอยู่ในกองพันที่ห้าศูนย์หนึ่งมากเลยครับต่อมาคนสุดท้ายก็คือแฮมเมอร์นะครับถ้าไม่บอกว่ามีตัวตนอยู่เนี่ยผมนึกว่าแฮมเมอร์นี่เป็นโค้ดนะครับเนื่องจากชุดเกราะของโค้ดและแฮมเมอร์นะครับมีความเหมือนกันมากมีแตกต่างกันก็แค่บางจุดนะครับผมและกองพัน Rancor นะครับยังมีทหารประจำกองพันเป็นเหล่า ARC Trooper นะครับที่จะมีลายสีแดงเข้มและสีเทาอมฟ้าอยู่บนหมวกนะครับต่อมานะครับผมก็จะมาเล่าถึงยุทธการที่คามิโนนะครับก็ในระหว่างที่ Rancor Battalion นะครับในระหว่างที่ประจำการอยู่บนดาวคามิโนกองกำลังฝ่ายแบ่งแยกนะครับได้ทำการเปิดฉากการโจมตีอย่างรุนแรงกองพัน Rancor นะครับได้แยกกันไปตั้งรับตามจุดต่างๆในการรบนะครับผู้การฮาวอกผู้การบรีสและผู้การแฮมเมอร์นะครับได้เปิดฉากตั้งรับแนวหน้าในการต่อสู้กับดอยปลาหมึกที่โผล่ขึ้นมาจากในน้ำนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดอยตัวนี้เรียกว่าอะไรนะครับผมจะเรียกว่าดอยปลาหมึกไปก่อนนะครับและก็ได้ทำการต่อสู้กับพวกอควาดอยที่ได้เข้าทำการโจมตีอย่างรุนแรงนะครับส่วนโค้ดนะครับและกองกำลังของเขาคอยตั้งรับอยู่ในโถงทางเดินเนื่องจากว่าพวกอควาดอยและดอย บี วัน บี ทู นะครับได้ทำการเข้าโจมตีในทุกๆทางของอาคารของชาวคามิโนนะครับและในส่วนของผู้การฮาวอกนะครับและคนคนอื่นๆได้พยายามตั้งรับอยู่ในการรบแนวหน้าทหารโคลนนะครับได้ล้มตายไปจำนวนมากในขณะนั้นนะครับฮาวอกก็ได้พยายามยิงตั้งรับอยู่นะครับแต่ฮาวอกนะครับก็ไม่สามารถตั้งรับได้นะครับเนื่องจากว่าดอยอควานั้นมาเยอะเกินไปทหารโคลนคนอื่นๆนะครับจึงจำเป็นต้องล่าถอยจากแนวหน้านะครับในส่วนของฮาวอกนะครับฮาวอกก็พยายามที่จะล่าถอยนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับ
เก้าสิบเก้าออกไปจากตรงนั้น นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า
ต่อมานะครับบลิสและแฮมเมอร์นะครับก็ได้ล่าถอยออกไปจากแนวหน้าได้สำเร็จนะครับ ในขณะที่โค้ดนะครับกำลังรับมือกับ droid ที่อยู่ในโถงทางเดินของอาคารของชาวคามิโนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยไหวนะครับ เนื่องจากว่า droid นั้นมาเยอะเกินไป โค้ดนั้นจึงต้องถอยไปตั้งหลักนะครับ ในขณะที่กองกำลังของ droid นะครับกำลังเดินมา โค้ดนั้นรวบรวมความกล้าที่จะเข้าทำการโจมตี แต่ทันใดนั้นนะครับอาซาเวนเทสนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ เวนเทสนะครับได้ใช้ Force Shock ใส่โค้ดนะครับและใช้ Force นั้นดึงโค้ดเข้ามาโดนดาบแทงตายนะครับ และมีการหอมแก้มหนึ่งทีด้วยนะครับ และโค้ดนั้นก็ค่อยๆคุกเข่าลง และตายลงไปในที่สุดนะครับ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับสำหรับคนที่ดูตอนนี้ใน Disney Plus นะครับ ฉากที่โค้ดนะครับโดนอาซาเวนเทสนะครับแทงและหอมแก้มนะครับจะถูกตัดออกไปนะครับ ก็จะถูกตัดออกไปประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้ว่ามันโหดหรือยังไงนะครับ ผมว่าก็ไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะยังไงก็ STARWAR ก็เป็นหนังของเด็กอยู่แล้วนะครับ เอิมใช่ครับ STARWAR เป็นการ์ตูนของเด็กนะครับ ต่อมานะครับ หลังชนะศึกในการปกป้องดาวคามิโน บลิสที่ยังรอดอยู่นะครับ ได้สั่งให้ ARC Trooper ให้ใช้ปืนยิงจรวดนะครับ ยิงใส่พวก droid ปลาหมึกที่กำลังโจมตีอยู่บนอาคารของชาวคามิโนนะครับ ก็สุดท้ายนะครับกองพัน Rancor เนี่ย ก็มีคนที่รอดมาก็มีแค่บลิสและแฮมเมอร์นะครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ให้สำหรับคลิปนี้ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้การฮาวอกและผู้การโค้ดนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จัก Rancor Battalion นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ